สวัสดีค่ะ พบกับพี่แตงกวาที่เมือง Lovely Sakura นะคะ ถ้าเสียงมันแปลกๆเนี่ยพี่ต้องขออภัยนะ เพราะว่าพี่มีอาการคล้ายๆไข้ทับฤดูนะคะ มาคลิปนี้พี่พาเต้าเหมียวมาเฉลยค่ะ ว่า Semio และ Semika เนี่ยเขาอยู่ชั้นเรียนห้องไหน และสองคนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน mission ด้วยค่ะ ถ้าเราคิวได้ และถ้าถามว่าพี่ได้ข้อมูลมาจากไหน พี่นำมาจากเว็บไซต์ที่เป็นวิกิพีเดียของ Sakura School Simulator ค่ะ อันนี้คือวิกิพีเดียของสองคนนี้นะ โฟกัสที่บรรทัดสุดท้ายค่ะ They are possible parts of class three to one or class three to two ก็คือพวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นนักเรียนของชั้นคลาสสามทับหนึ่งหรือไม่ก็ชั้นคลาสสามทับสองนะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เว็บไซต์ค่ะ สมุทรสงครามฝนเพิ่งหยุดนะ ฟ้าคะนองหนักด้วย วันไหนที่พี่ไม่สะดวกลงคลิปนะคะ พี่ขอความร่วมมือนะ อย่าไปงองแง buddy พี่ และอีกเรื่องที่พี่ไม่เคยบอก คนไหนเป็น buddy เนี่ยต้องผ่านการพิจารณาจากคุณแม่พี่ด้วยนะคะ ดังนั้นสองคนนี้คือคุณแม่พี่เขาโอเค เอาเป็นว่าคนไหนที่รักพี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย